น้ำเงินแดง ลุ้นอะไรก็ได้แต่ไม่ลงสักตัวปะโถ ปฏิโถปฏิเถเลยเมื่อกี้นี้ อืมหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเพชรมาด้านนอกก็เล่นแตกได้นะครับผมเกมนี้เล่นง่ายมาก
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหาไม่เหมาะสมและมีคำพูดหยาบคาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมนะครับ
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้ฮะเรามากับเกมขุมทรัพย์แห่งแอตแทกครับผมนะสาวถ้ำของเรานั่นเองนะเกมนี้มา วันนี้มากับนี่เลยครับตัวเว็บนี้ครับผมสล็อตเว็บตรงตัวนี้นะถ้าจะเล่นต้องเล่นเว็บตรงเท่านั้นนะสล็อตนะมีโอกาสที่จะแตกดีกว่าแตกง่ายกว่านะมาดูเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูครับว่าเว็บตรงมันแตกมันดียังไงนะท่านผู้ชม วันนี้พกทุนมาพันห้านะเดี๋ยวผมจะลองซื้อดูก่อนเลยนะฮะพันห้าไปเสี่ยงได้ครับผมเบ็ดสามสิบนะซื้อไป อัตราการซื้อเกมนี้คือหนึ่งบาทต่อห้าสิบนะจะถูกกว่าเกมอื่นๆของค่าย พี จี นะทุกคนนะแล้วเวลาแตกเวลาไหลเวลาคูณมันแตกดีกว่าคูณดีกว่านะไปกันฮะพันห้าครับผมรอบนี้กับทุนเรา จะได้จะรอดหรือเปล่ามาดูกันฮะเว็บตรงมันจะดียังไงนะเล่นสล็อตต้องเล่นเว็บตรงเท่านั้นมาดูฮะสิบหมุนไปเบาๆขอสวยๆนะ ขอกำไรขอทุนคืนมาก่อนก็ได้กำไรค่อยว่ากันนะ ไม่ไหลด้วย โอ้โหนิ่งกิบมาเหลืออีกหกหมุน คูณสี่แล้วอ้าวเจลงสวยฮะ ขอแค่คูณขอแค่คูณเออน้ำเงินมา แล้วโอ้โหเคเข้าเฮ้ย เฮ้ย เต็มหน้า โอ้โหรู้เรื่องครับผมสล็อตเว็บตรงเราเป็นไง โอ้โหแตกมาได้ยังไงนะ สวยจัดรางวัลเมกาไป หนึ่งพันสาม แตกดอก สวยดีนะฮะเท่าไหร่ แตกมาเท่าไหร่ดอกนี้ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบหกโอ้โห มาทั้งทุนทั้งกำไรเลยนะซื้อไปแค่พันห้าท่านผู้ชมเหลืออีกหกหมุนเลยนะ มาต่อขอเขียวได้ไหม เขียวไม่ลงว่ะ เหลืออีกห้าหมุน เออคูณสิบสี่แล้ว คูณสิบหกเข้าไปแล้ว มาดีทรงดีจัด ไปกันต่อโอ้โห สองหมุนสุดท้ายโอเคโอ้โหเขียวลงยังไงน่ะช่องสองไม่มีเขียวนะเต็มหน้าเลย หมุนสุดท้ายไม่จัด ไม่เป็นไรครับผมนะแต่ถือว่าแตกมาเยอะจัดครับผมโหดจัดครับผมหกพันสองร้อยยี่สิบสองบาทสวยงามมากๆครับผมซื้อไปแค่พันห้านะท่านผู้ชม มา เดี๋ยวลองมาลองกดเล่นธรรมดาดูนะเล่นด้านนอกดูว่าจะแตกดีหรือเปล่าขอขยับ bet ไปสักห้าสิบบาทแล้วกันท่านผู้ชม มาดูไปกันต่อครับโอเค เปิดดีนะ เปิดดีนะโอ้โหทอง เฮ้ย เกินโอ้โหเปิดมาก็เข้าก่อนเลยสวยจริง อือหือทองลงมาทั้งหน้าเลยรางวัลเมกะไปครับผมหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ถือว่าเข้าดีมากเลยนะท่านผู้ชม มาขอไปต่อเนื่องเลยไปอีกนิดอีกหน่อย อยากถึงหมื่นเหลือเกินนะจะถึงหรือเปล่า ได้หรือเปล่าเนี่ย เหลือแค่สองพันเองขอไหลสวยๆชมพูได้ไหมช่องหนึ่งน่ะชมพูเอาชมพูลงจริงเฮ้ย เจลงต่อเอาจะถึงหมื่นแล้วนะ scatter scatter ต้องลงแล้วแหละต้องลงต้องลงต้องลงโอ้โห scatter ไม่ลงนะท่านผู้ชม โอ้โหแต่แตกว่ะ แตกดีมากครับผมเกมนี้ มา หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดบาทครับผมมาขอไปต่อจะถึงหมื่นแล้วจะถึงให้หรือเปล่าโอ้วายลงดีมากไหลไหม ขอไหลเออวายมาอีกแล้วอุ้ยวายมาบ่อยนะเขียวต่อโอเคเราถึงหมื่นถึงเป้าถึงยอดแล้วแถมมาด้วยเจ แล้วทองลงอีกสวยอีกหนึ่งพันน้ำเงินไม่ช่องสามอู่น้ำเงินแดง ลุ้นอะไรก็ได้แต่ไม่ลงสักตัวปะโถ ปฏิโถปฏิเถเลยเมื่อกี้นี้ อืมหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเห็นไหมด้านนอกก็เล่นแตกได้นะครับเกมนี้เล่นง่ายมาก เป็นไงกันบ้างครับผมนะทุนเรามาแค่พันห้าฟาดกำไรมาหมื่นหนึ่งเลยนะท่านผู้ชม โอ้ยนี่เลยครับผมสล็อตสล็อตเว็บตรงนะครับที่คุณควรเล่นนะต้องเล่นเว็บตรงเท่านั้นนะเดี๋ยวใครสนใจฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะท่านผู้ชม โอเคครับวันนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ